วันนี้เราจะมาพูดถึงฟังก์ชัน VLOOKUP กันนะครับ VLOOKUP ก็คือเราใช้สำหรับการหาข้อมูลนะครับ ส่วนใหญ่เราก็ใช้กับพวกราคาสินค้าอย่างนี้เป็นส่วนใหญ่นะครับ วิธีก็คือเราพิมพ์เท่ากับ VLOOKUP นะครับ เล็บเปิด ตอนนี้เราจะหาราคาของไก่ใช่ไหมครับ เราก็คลิกตรงไก่หนึ่งที ก็ลูกน้ำนะครับ แล้วก็ตรง 2 ตรงนี้เลือกเป็นตัวข้อมูลนะครับ ของเราจะเป็นตัวรายการอาหารตรงนี้ แล้วก็ลูกน้ำหนึ่งทีนะครับ ส่วนช่องนี้ใส่เป็นเลข 2 นะครับ ที่เราเลือกเป็นเลข 2 คือเราอยากให้โชว์ราคาตรงคอลัมน์ 2 นะครับ ถ้าเลือกเป็นเลข 1 มันจะโชว์คำว่าไก่แทน แล้วก็ลูกน้ำอีกทีหนึ่ง แล้วก็เลข 0 ครับ เห็นว่าเขาจะดึงราคาจากตัวไก่หมูมานะครับ สงสัยอะไรคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะครับ